านนะมาแต่งหน้าบ้าน
เต็มเลยว่ะกูยังไม่ได้ไปไหนเลยไอ้สัตว์กูโดนเพื่อนเล่นแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
อยู่ไหนเจ๊
มาเยอะนะ
กูไม่เห็นมึงกันหลังบ้าน
เพราะว่าใครสวนชนกูเนี่ยมันมันปืนปืนมันอยู่แถวบ้านแล้ว
มันอยู่หลังบ้านมันอยู่หลังบ้านมันอยู่หลังบ้านรถใหม่
หน้าบ้านอ่ะมาแต่งหน้าบ้านอ่ะ
เซตบ้านเยอะอยู่นะพี่ตอนมันอุ้มผมอะ สามสี่คันได้เลยพี่
โอ้ยรถวาไปเปล่าอุ้ยเอาครับไหนอะ
เอาศพมาอยู่ยัง
สุดหล่อสุดหล่อรถเป็นไรอะสุดหล่อ
ไหมพี่
ไปไม่ได้ไปไม่ได้
สุดหล่อเป็นไรทำไมรถตกอย่างนั้นสุดหล่อ
เล่าไม่ให้ก่อน
มีใครแทนพี่เต้ไหม
สุดหล่อเป็นไรรถเป็นไร
ขับ จี ที โอ หน้าบ้าน
อะไรหรอเขายิงอย่างนี้เปล่าให้ปัญญาอ่อน ล้อกูไปเริ่มนะ
ตอนนี้แท็กมันปะ
ใช่แท็กมัน
แท็กมันปะวิชั่นเนี่ยเอาวิชั่นดีกว่า
ถ้ามาทางบ้านแล้วสล็อตแท็กมัน
โอ้โห น่าจะโดนบัมครับน่าจะโดนช็อตกันบัม ดูรถมันดิไอ้เหี้ยแล้วบอกรถกูวาร์ป อยู่หลังบ้านอยู่หลังบ้านอยู่ตรงร้านเสื้อผ้าตรงบนไฮเวย์
มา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 
อยู่ตรงไฮเวย์
พี่บ๊อบไหนตอนนี้มันแตกแล้วหนึ่งมันแตก
มาแต่งนี้ปืนบวกห้า
ตรงไหนต่อแล้วพี่
โทษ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 
แท็ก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 
มันจะไปทางบ้านนะ
เหี้ยพี่กูโดนบัมอะไร
อ๋อเจอแล้วเจอแล้วมันกำลังขับ
มาแทงเอ่อมาทางนี้ลงไฮเวย์
มามาแต่งเขากำลังกลับบ้านนะ
วิชั่นอยู่ที่โพที่โพบิ๊ก
เจอไหมมันเพิ่มมาแล้ว ช่วยหน่อย
เดี๋ยวพี่ตอนนี้เคสเราหมด
มาตรงไอ้ปั๊มถ่วย
มาดิสัตว์วาร์ปจังเลยฮะ อะไรอะ อะไรอะหนู เป็นไร อะไร
ผมมาแล้ว
เฮ้ยเชี่ยตัวบั๊กวะเนี่ย หืมเชี่ยเอ้ย ปั๊มยาไม่ขึ้น
ต้องใส่ยาในช่องเกือบตาย
เพื่อนแม่งเยอะจัด เออสวย อืมไม่ขี้วะ โอ้โห
ห่อไปเลยห่อไปเลย
โอ้ยเพื่อนมาช้าเว้ย
เพื่อนคนหนึ่งชุบเพื่อนคนหนึ่ง
หนูชุบเองหนูชุบเอง
ไปหนูชุบเอง
เพื่อนมาช้าจัดไอ้เหี้ย
ห่อส่วนไหม
หนูชุบอยู่หนูชุบอยู่
สวยไอ้ยี่มันไม่เก่งหรอกไม้มัน
เออโง่อีกแล้วไอ้เหี้ย
ห่อห่อหน่อยห่อ
เลยห่อเลยห่อเลยโดไป
ห่อส่วนไปห่อส่วนไปเด็กสอง
ไว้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 
หนูไม่มีห่อนะหนูไม่มีห่อ
พี่พี่ห่อพี่พี่ห่อ
เพื่อนยางพี่คุมะ
เฮ้ยใครห่อได้ห่อไปก่อน
ห่อไปเลยห่อไปเลยผมห่อไปได้ผมห่อไป
ไม่ครบเนี่ย
พี่ห่อบ้างไม่มีไม่มีไม่มีพี่ห่อไปได้ปะ
โอ้ยฉันก็เหี้ย
เอามาแต่งมาแต่งมานะครับ
ช้าจัดเหี้ยช้า
ไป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 
ไปไปยังอ่อน
หมดมาพี่บอลรอกินกัน
เออโอเคก็โอเค
โดนเพื่อนไล่ไกลๆอยู่แว็กเนอร์ พี่อยู่โซนเสาร์อาทิตย์ไม่เป็นไร ได้ได้ครับโอเคโอเค ลงมา ที่บ้านเป็นไงบ้าง
ขอแค่ตอรอไล่ไอ้สัตว์ชนะจบเลยคนเนี้ย
โอเคโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรยื้อยื้อให้อยู่
เออไอสัตว์เอาดิเฮียปืนบวกห้ากูมาแล้ว
ใช่เหรอ
ปืนบวกห้า
พี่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 เจอเฟอร์พี่เจอเฟอร์มาด้วยเจอสองคัน
โลกมันโลก
มันโลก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 โลกดิเฮียรอเฮียอะไรอะ โอเคกูมาแล้ว เอาดิไอสัตว์มาจริงกูมาเยอะ
เอ้ยใครชนอ่ะสวยมาก เหี้ย
เอา บัมไอสัตว์นั่นแหละสวยน้องเอาดิเอาดิช็อตนี้ต้องมา ช็อตนี้ต้องมา หลบหลบหลบให้เพื่อนเอาใครวะน่ะ
สวยสวย
สวยสวยเฮียอะไรอะพวกกู
โดนพี่พี่โดนไล่สามคันนะ
พวกกูปะวะ
กำลังกำลังไปกำลังไป กำลังไปเส้นเรเบลทะเลทราย เฮียรถกูแดงแล้ว
กูกดเคสหมดอะไอเฮียตอนรอมาสักคันหนึ่ง
กำลังกำลัง
เออสัตว์เอาดิ
ปัดขึ้นมาดิ
อ๋อพวกมันนี่หว่า
พี่น่าจะหลุดนะ ไม่ไหวไม่ไหว